พ่อ
ปวดมาที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเหลือกี่วัน
โอ้หกสิบวันมันก็เหลืออีกเยอะอยู่เนาะพ่อพร้อมเนาะน่าจะกลางมิถุนาหลวงพ่อ
เหรอ
แกให้พ่อ
ใช่แก้ให้พ่อเจ้าค่ะ
อ้าว วิญญาณใดที่เจ็บที่ปวดอยู่ หลวงพ่อขอมอบบุญกุศลให้ บุญที่หลวงพ่อได้ทำมาบารมีได้สะสมมา การประพฤติปฏิบัติได้บำเพ็ญเพียรมาให้เป็นพลังยิ่งใหญ่อานุภาพช่วยเหลือปลดเปลื้องความเจ็บความปวดของดวงวิญญาณความทุกข์ความทรมานความมืดความบอด
ฮัลโหล ลูกโอ้ย เออเขาปู่เทศเขาถึงไหนแล้วหลวงพ่อก็จะขึ้นแล้วนะ
ความหิวกระหาย ความทุรนทุรายให้มาลายหายไปวิญญาณเอ๋ยโล่งโปร่งเบาเอาบุญหลวงพ่อไปออกจากร่างนี้ได้แล้วพุทธังหายคลายธัมมังหายคลายสังฆังหายคลายคลายกระดูกคลายเอ็นคลาย
แกมาไหม เออเออลองลองโทรโทรตามถาม
เส้นคลายสายคลายออกจากความทุกข์จากความเจ็บความปวดความทรมานณการบัดนี้เถิด อ่าร้อย ไม่ได้
ขอบคุณบารมีหลวงพ่อ
เป็นไร
มัน
บวชอยู่เปล่า
มันปวดปวดลงขาแล้วพออ้นมาบอกทำไมแม่อ้วนบวมเยอะจัง <laughs> ขาบวมเลย
เมื่อไรปวดอยู่ตอนเนี้ย
มันมันปวดลงไปหมดเลยล้าวตั้งแต่นี่เลยค่ะหลวงพ่อ
ลาวเหรอ
ตอนแรกตอนแรกแม่วันบอกว่าสงสัยต้องเอาบุญหลวงพ่อช่วยหรือเปล่าให้อดทนอีกหน่อย มันกำลังส่งผลแม่บอก <laughs> พอดีหลวงพ่อเทศเมื่อเช้าลูกก็ซึ้งเลยว่าหลวงพ่อก็ยังรู้
อะไรนะ
เมื่อเช้าพอได้ยินหลวงพ่อเทศอีกเรื่องเรื่องวิญญาณ พอเราทำให้เขาแล้วเราส่งผลเนี่ยลูกก็เลยโอ้สาธุวันนี้ขอเข้าพบหลวงพ่อ
เออ โทษนะ อืม ปวดกี่ข้าง
เดี๋ยวจะให้ย่ามารักษา เดี๋ยวจะให้พี่โทรถามว่าอยู่ถึงไหนแล้ว
ข้างเดียวค่ะ
นั่งนี่เหรอ
จ้ะ
เอานั่งตรงๆเนี่ยเอาขามานี้ แม่มายันขาที่พื้น
นั่งชันชันเข่าแม่อย่างนี้
อย่างอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะ
ต้องเป็นครับ
เออ
ขอบคุณบารมีหลวงพ่อ ขอให้ประสบความสำเร็จทางโล ทองคำตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวดีๆแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ ตั้งแต่บวชให้แม่เสร็จแล้วก็ทำให้พ่อลูกก็ทางบ้านก็มีข่าวดีๆ ลูกชายก็ปิดหนี้ให้
อืม
<laughs> ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสาธุสาธุ
ทำให้พ่อให้แม่แล้วปรากฏว่า หนี้สินนี่ได้รับการช่วยเหลือจากลูกชายเหรอ
เอ่อสามีไลน์มาบอกว่าลูกชายปิดหนี้ให้เจ้าค่ะ
กี่แสน
ก็ก็ไม่เยอะแต่มันเป็นล็อตๆหลายเจ้า
เหรอ
<laughs> ค่ะ
เธอไปเธอไปสร้างหนี้ไว้ด้วยเหตุผลอะไร
แล้ว ก็มันก็เป็นหนี้ตั้งแต่เรื่อยมาเจ้าค่ะหลวงพ่อเพราะแฟนทำงานคนเดียว ลูกลูกไม่ได้ทำเลี้ยงหลานเจ้าค่ะ
เหรอ ก็เลยต้องไปกู้มากินกู้มาใช้
เจ้าค่ะ มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าไม่ไม่ค่อยมีงาน แล้วก็ ก็เหมือนกับ เป็นหนี้มาเรื่อยๆได้ส่งดอกเขาเรื่อยๆอย่างนี้เจ้าค่ะ
สะสมดอกเบี้ยขึ้นขึ้น
เจ้าค่ะ แล้วก็เลี้ยงหลานสองคนพ่อแม่เขาเลิกกัน แล้ว
แล้วอยู่ๆลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวไปปิดให้
เขาปิดให้ล็อตหนึ่งที่ลูกมาทีแรก แล้วก็เนี่ยล็อตที่สองอีกเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วที่ลูกบวชอยู่ที่นี่ที่เนี่ยที่สื่อให้พ่อเนี่ย ก็มีคนช่วยเป็นหมื่นเลยเจ้าค่ะ
เหรอ
เขาช่วยเขาบอกว่าเขาศรัทธาในตัวลูก
เหรอ
บอกว่าขอ support ในการใช้จ่ายอยู่ที่นี่ แล้วซื้อของทำบุญให้พ่อ
เหรอ ก็ดีเด้
ลูกก็ได้กำลังใจเยอะเลยเจ้าค่ะ
เออดีดีดีใช้ได้
ก็ไม่เหนื่อยไม่ล้า
เหรอดีละดีละ
ได้ทำงานถวายเทวดา
สาธุเทวดาทำงานให้เธอ
ไปเลย สาธุค่ะ
เรียบร้อย
หมดแล้วครับหลวงพ่อ
หมดแล้วไปไอ้นี่มันบอกมันจะมาอะไรใครอ่ะ
มาไม่ทันแล้วครับ
ไม่มา